สวัสดีครับ พี่น้องชาว Garpor Variety ครับ คลิปชี้เป้าวันนี้ครับ เรามี Daihatsu S สองร้อย ครับนะ ตัวนี้เป็นตัวคาโก้นะครับนะ มีตู้มาให้พร้อมเลยครับ ใครที่กำลังมองหาอยากจะได้ ลักษณะนี้ไว้ใช้งานนะครับ ตัวนี้พูดถึงแล้วถ้าเป็นตัวที่มีตู้ตรงรุ่นมาให้เนี่ย ค่อนข้างจะหายากอยู่พอสมควรนะครับนะ ปกติก็จะเป็นแต่ ลักษณะรถ กระบะนะครับ ด้านหลังเป็นกระบะบรรทุกของนะครับ ใครอยากจะได้เอาไว้ทำร้านขายน้ำหรือว่า ร้านขายของตามตลาดนัดต่างๆเนี่ยคือก็ต้อง ไปทำหลังคาเอาเองครับนะ ไปทำลักษณะ ต่อเติมเพิ่มเอานะครับ ซึ่งรูปทรงมันก็จะ ไม่ค่อยเข้ากันสักเท่าไหร่นะ มันจะไม่สวยงามเหมือน ที่มาแบบนี้ครับ เป็นตู้ตรงรุ่นเขาเลยครับ แล้วก็ตัว เอส สองร้อย เนี่ย ถ้าพูดถึงแล้วมันจะมีขนาดที่ค่อนข้างจะกว้างกว่าตัวรถกระป๋อรุ่นเก่าๆนะครับ พวก เอส ร้อย เอส แปดสิบ กว่าอะไรประมาณนี้ รุ่นต่ำๆลงไปนะครับ มันก็จะ เล็กลงไปครับ ถ้าเป็นตัว เอส สองร้อย เนี่ย มันจะค่อนข้างจะ กว้างครับนะ แล้วก็ยาวออกมานิดนึงนะครับนะ ก็พื้นที่เนี่ยถือว่าเหมาะ ที่สุดแล้วในกรณีที่จะเอาไปทำเป็นร้านหรือว่า เอาไว้ส่งของบรรทุกต่างๆนะครับนะ ก็เพราะว่าเขาจะมีขนาดที่ค่อนข้างจะกว้างสุดแล้วนะครับ ตัวนี้ แล้วก็คันนี้สภาพค่อนข้างจะใหม่ด้วยนะครับ รายละเอียดคันนี้ก็ เป็นเป็นตัวหกร้อยหกสิบซีซีนะครับนะ ก็เครื่องยนต์มาตรฐานของเขานะครับ เคคานะ คันนี้ รถสมบูรณ์นะครับ เจ้าของลงรายละเอียดไว้นะครับ ไม่มีปัญหา สีประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ รถเล็กแบบนี้นะ ขับขี่ง่ายคล่องตัวครับ เวลาเอาไป ใช้บริการลูกค้าต่างๆนะ ตามสถานที่ต่างๆ แบบนี้ โอ้โห ถือว่า สุดยอดเลยครับนะ ด้วยขนาดตัวแล้วก็ พละกำลังก็ถือว่า เพียงพอต่อการใช้งานนะครับนะ ในกรณีที่เอาไว้ใช้งานทั่วไปนะครับ ไม่ได้เอาไว้ แบบสมบุกสมบันนะ วิ่งแซงวิ่งแข่งอะไรกับใครนะครับ ก็ ใช้ใช้งานได้ปกติครับนะ รถคันนี้ผู้ขายตั้งราคาไว้ที่ สองแสนห้าหมื่น บาทนะครับนะ ก็ราคาก็ถือว่าสูงอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าถ้าใครที่กำลังมองหาอยู่เนี่ย บางครั้งเนี่ย มันก็ต้องก็ต้องเอานะครับ เพราะว่า มันไม่ค่อยจะไม่ค่อยจะเจอเอาว่าง่ายๆนะครับ ไม่ค่อยจะเจอตัวที่ว่ามีตู้มาให้พร้อมแบบนี้นะครับ ก็ลองตัดสินใจดูครับนะ ทางช่องเจอก็ มานำเสนอกันนะครับ เพราะว่ามีพี่น้องบางคนเนี่ยกำลังมองหาอยู่นะครับ แต่บางคนงบไม่ถึงก็ไม่เป็นไรครับ คอยคันที่ว่าถูกๆนะครับ ใครที่ คิดว่า เอาเอาไปแล้วนี่แล้วก็เอาไปทำคุณประโยชน์ได้นะครับ แล้วก็ได้กำไรคืน ก็ถือว่า ใช้ได้ครับนะ มันก็ถือว่าคุ้มแล้วครับ เพราะว่าเอาไว้ประกอบอาชีพนะ ไม่ได้ไปซื้อเอาไว้ดองเฉยๆ มันก็จะไม่อ่าไม่ค่อยคุ้มครับ ถ้าซื้อเอาไว้ไว้แบบกรณีขับเล่นหรือว่าขับ เอาไว้จอดอยู่บ้านอะไรประมาณนี้มันก็ ไม่น่าจะคุ้ม แต่ว่าถ้าคนนี่มีเป้าหมายมีจุดประสงค์ที่ว่าอยากจะได้รถประเภทนี้เอาไว้ใช้งานอยู่แล้วนะ ราคาก็ถือว่า ไม่เป็นปัญหาแต่อย่างใดนะ เพราะว่าเดี๋ยว คนที่ตัดสินใจซื้อเนี่ยเขาก็รู้ว่านะมันจะได้ทุนคืนกลับมานะครับ แล้วก็ทำกำไรให้เขาใน ระยะยาวนะครับ ก็ลองดูแล้วกันนะครับ แบบนี้นะผมเคยเห็นนะครับ เอาไว้ ที่ เอาไว้ใช้ประกอบประกอบการแบบธุรกิจ บริการลูกค้าต่างๆนะ พวกปะยาง ร้าน ที่ทำเกี่ยวกับแอร์นะครับนะ เคลื่อนที่อะไรประมาณนี้ แล้วก็ซักรีด ส่งขนม ส่งของต่างๆได้หมดเลยครับนะ แล้วก็ขายของตามตลาดนัดนี่ก็ สะดวกสบายมากครับ เพราะว่าตัวนี้ตู้เขาเป็นสไลด์นะครับ ด้านข้างเนี่ยคือสไลด์สองข้างเลยนะครับ แล้วก็ด้านหลังเปิดได้ด้วยครับ คือเปิดได้สามทางนะครับนะ คือขนของได้ ทุกทิศทุกทางอ่ะว่าง่ายๆครับ แล้วก็มันมันดีตรงที่ว่า มันเข้าทรงกับรุ่นของเขานะ มันเป็นตัวที่มาแบบนี้เลยครับนั้นก็จะค่อนข้างจะดีครับ ดู ภายในนี่ก็เห็นไหมครับ ถือว่าพอใช้ได้ครับนะ ถ้าเราไม่ได้ บรรทุกหนักอะไรมากมายอยู่แล้วนะครับ แบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้เลยครับ ก็ใครสนใจก็สามารถติดต่อไปได้ครับ ผ่านลิงก์ด้านล่างคลิปเช่นเดิมนะครับนะ มัน มีเบอร์โทรไว้ให้เรียบร้อยครับ อยู่ในลิงก์นะครับนะ อยู่มุมล่างขวามือครับ ตรงลูกศรครับ คลิกคลิกเข้าไปครับ ก็จะเจอรายละเอียดโผล่ขึ้นมานะครับ แล้วก็เข้าไปในลิงก์ทาง Facebook นะครับ ก็ย้ำกันไปทุกคลิปนะครับ อ่าโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดถูกใจไว้ให้หน่อยนะครับนะ ผมจะได้มีกำลังใจนะครับ เพราะเพราะว่าผมไม่ทราบว่าที่ผมเอามาลงเนี่ย บางครั้งยอดวิวมันก็เยอะอยู่ครับ แต่ว่าผมไม่ทราบว่าพี่น้องเนี่ยชอบ รถประเภทไหนมากกว่ากันนะครับ ถ้าถ้าคือมีการกดถูกใจเยอะเนี่ย ผมก็จะรู้ว่า พี่น้องเนี่ยกำลังมองหารถรุ่นนี้แบบนี้อยู่ ถ้าไม่ได้กดเนี่ยบางครั้งผมก็อ๋อประมาณว่าคงพี่น้องคงได้คง ไม่ได้หารถรุ่นนี้กันอยู่อะไรประมาณนี้ผมก็จะไม่ลงรถรุ่นนั้นนะครับนะ ผมก็จะเลือกลง คลิป ที่ รุ่นไหนที่ว่ามียอดถูกใจเยอะๆครับผมก็จะเน้นไปทาง รุ่นนั้นนะครับนะปกติแล้วนะครับนะเพราะว่ารถมันก็ บางครั้งมันก็ไม่ค่อยมีครับนะไอ้ส่วนที่ ที่มีบางครั้งมันก็ไม่ถูกใจท่านผู้ชมครับนะผมเอามาลงมันก็ไม่ค่อยมีคนดูมันก็ ไม่มีค่าอะไรครับประมาณนี้นะครับ เออแล้วก็ย้ำอีกทีครับทางช่องนี้ไม่ได้เป็นเจ้าของรถนะครับทางช่องนี้เป็นแค่สื่อกลางเท่านั้นครับ นำมาเสนอให้กับพี่น้องที่กำลังมองหารถแนวนี้นะครับนะเพราะว่าปกติแล้วมันก็จะไม่ค่อยเจอตาม ตามร้านตามเต็นท์ต่างๆนะครับนะรถส่วนใหญ่เป็นรถบ้านนะครับก็ ไปรวบรวมมาตามจากกลุ่มต่างๆนะครับนะเอามาให้พี่น้องได้ รับชมแล้วก็เลือกกันเอานะครับนะว่าถูกใจคันไหนก็ไปดูกันเอาเองครับแนะนำนะครับไปดูกันเอาเองไปลองขับลองเทสดูด้วยครับก่อนก่อนตัดสินใจจ่ายเงินนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับฝากกดติดตามไว้ด้วยครับมีรถเข้ามาใหม่ๆท่านจะได้ไม่พลาดครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ